สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยาเนาะพี่น้องจ๋ายายไพศรีกะขอให้ เอฟ ซี ยายไพศรีทุกท่านเลยทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อจ้ากับเบาๆหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกไปเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางขนมไทยคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเนาะเพิ่นสรุปมาให้แล้วพี่น้องจ้ามาเบิ่งสองตัวและสามตัวบนเพิ่นเนาะจ้าแคปหน้าจอเลยพี่น้องยายไพศรีอ่านให้แต่สองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางล่างและแนวทางเทิงเนาะค่ะพี่น้องคะทางเอ่อสองตัวมีอยู่ที่ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ดสำหรับแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพื่อนได้เลยเนาะค่ะ สามตัวบนแคปหน้าจอเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนำค้างเนาะพี่น้องแอดนำค้างงวดที่แล้วเข้าแปดเจ็ดสองมาเบิ่งค่ะงวดนี้ศูนย์เอ่อศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ห้า แปดเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าหกและแปดเก้าห้าสำหรับแนวทางคอเอ่อแอดนำค้างเนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าวิ่งบนหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าวิ่งล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเน้นเน้นนักนักว่าสั่นสองเจ็ดกับห้าเจ็ดเป็นตัวรองว่าสั่นพี่น้องเจ็ดเจ็ดกันนารุ่นได้พี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณพี่น้องเพิ่นเน้นสองห้าศูนย์ สามห้าศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์สองหนึ่งแปดสองสามแปดสามเจ็ดศูนย์อ่าหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดสองแปดเก้าสามแปดเก้าหกหนึ่งแปดและเจ็ดหนึ่งศูนย์สามตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด็กตากบนเนาะค่ะพี่น้อง มีแถวแรกเพิ่นมีสามห้าสามเก้าหกห้าหกเก้าสามหนึ่งหกหนึ่งสองห้าและสองเก้า สองตัวอ่าอีกแถวหนึ่งมีสี่ห้าสามศูนย์หกศูนย์สี่เก้าสองสองหนึ่งสี่หนึ่ง สองศูนย์และสี่ศูนย์เพิ่นสิเน้นอยู่ที่หกห้า สองห้า สามศูนย์และสี่หนึ่งสำหรับแนวทางของ เอ่อแนวทางของเด็กตากเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเลขยายจันทร์ของอาจารย์สมัยสอพิมพาเนาะค่ะยายจันทร์ไหมาบอกว่าเก้าห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามมาสั่นยายไพ่บ่ได้เอาเลขธูปมาให้พี่น้องจ้าเลขธูปยายไพ่จุดได้สี่หนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะสี่หนึ่งห้าเลขธูปยายไพ่จุดได้งวดนี้เนาะค่ะตามไทยเฮงๆปังๆค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีแอดมีบอกว่าฟันศูนย์เน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดจัดหนักหนึ่งศูนย์แปดสำหรับแนวทางแอดมีเนาะค่ะศูนย์แปดหนาสิเต็มเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือแนวทางแอดมีด้วยพี่น้อง แอดมีของแท้เพิ่นเพิ่งจะลงเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแอดรัชนก เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วสองกับห้าเนาะจ้าหน่วยบนงวดนี้มาสองเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เก้ากับสองสองมาแห้งพี่น้องจ๋าสองอะไรดีวะสั่นพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอสเจมว่าสั่นเอสเจมให้มาเพิ่นบอกว่าอ่า เน้นรูดหาล่องสองเนาะจ้ะ ศูนย์ห้าสอง แปดห้าสามเม็ดเดียวหาสองเด้อพี่น้อง อย่าให้อ่านตั้งแต่ตัวเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วฟันหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเน้นๆคือหนึ่งสี่ จัดหนึ่งสามศูนย์สี่และศูนย์สามมากระจวดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอสตางสายด่วนแอสตางน้องนุ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเก้าห้าหกว่าสั้นเพิ่นบอกว่าห้าหก เก้าห้า เก้าหกล่างหกสี่และห้าสี่ว่าสั้นพี่น้องสำหรับแนวทางแอสตางน้องนุ่นสายด่วนเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าล่างเน้นๆแปดห้ากับเก้าห้าว่าสั้นพี่น้องอ้าวพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเป็นแนวทางอาจารย์เกษตรหน้ายาเนาะค่ะเนาะสูตรหางเดียวว่าสั่นเจ็ดสามห้าไปกับหกเทียพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าสามห้าเจ็ดห้าและสามเจ็ดมากระจวดจาดได้เด้อว่าสั่นอันนี้คือแนวทางทั้งแนวทางเทิงอาจารย์เกษตรหน้ายาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์โอวสันพี่น้องอาจารย์โอบอกว่าฟันธงลางสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ หกหนึ่ง หกสองและหกสี่วสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนวสันเพิ่นซื้อว่าอีหยังบุพี่น้องอ่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เน้นศูนย์สามแปด เจ็ดสามแปดเนาะค่ะสามแปดกับสามสอง เด่นบนสามวสันพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้น้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดไทยๆพี่น้องมาเบิ่งสามตัวบนเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเด้พี่น้อง มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสองเก้าสอง สองเก้าสามอ่าสามเก้าสองอ่าสองเก้าห้าและสามเก้าห้าเน้นเก้าห้าเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าสองกับเก้าห้าล่องสองสอง สองสองก็มีส่วนอ่าส่วนเด้พี่น้องเพราะว่าหลายคนให้เลขสองมาเนาะค่ะ สองสองจวดจาดจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งล้านทองเนาะพี่น้อง เอ่อ ล้านทองเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งล้านทองว่าสั่น วิ่งเจ็ดกับสามบนวิ่งล่างหา หาอีหยังดีล่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางมาเบิ่งเพิ่นจับให้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเจ็ดมาเจ็ดสองเจ็ดสามถ้าสามมาเจ็ดสามศูนย์สามหกสามล่างถ้าห้ามาก็หนึ่งห้าเก้าห้าและสามห้า มักตัวใดล่ะพี่น้องสามห้าตัดทิ้งไปเหลือเก้าห้าหนึ่งห้า เลขธูปยายไพ่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เลขธูปยายไพ่สี่หนึ่งห้าได้พี่น้องจวดจาดค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขวิ่งล้านทองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ อันนี้คือปากกาสองสีเด้อพี่น้อง เอ่อ แนวทางล่างว่าสั่นเนาะพี่น้องล่างตรง ล่องอ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นที่สุดคือหาเก้าหาเก้ามองใดบ่จวดล่ะพี่น้อง อาจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะห้าเก้าว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปากกาสองสีเด้อพี่น้องเนี่ย ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นแนวทางเทิงเพิ่นสี่คู่พี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแปดเจ็ดเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะมีแปดหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งและเจ็ดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดสำหรับแนวทางปากกาสองสีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าอ่าสิบหน่วยบนว่าสั่นงวดที่แล้วให้แปดเนาะค่ะเนาะ เออเพิ่นบอกว่าให้แปดมาแปดสองงวดนี้ให้ศูนย์ พี่น้องศูนย์หกศูนย์เจ็ดยายไพ่เด้ออย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งยายไพ่หกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะบนเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นให้ศูนย์มาสิเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดบ่ค่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสิศูนย์สอง อ่ะพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะแพนแพนพารวยเพิ่นเน้นเจ็ดสาม เจ็ดสามแต่ว่าเน้นสุดคือเก้าเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อแนวทางของอัน มาตัวค่าวาสั่นเด่นบนรางแปดกับเก้าวาสั่นเนาะจ้ะแปดกับเก้าเพิ่นบอกว่าสี่อ่าเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้าและ สามแปดหนึ่งมาตัวค่าว่าสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเฮงเฮงแอดอ่าเลขมหาเฮงของแท้เด้อพี่น้องของแท้เลขมหาเฮงแบบเดิมเจ้าโตเพิ่นลงเองเลยค่ะเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกว่าสั่นมากระจวดค่ะพี่น้องต่อไปเลยค่ะผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะค่ะผีเสื้อเทวดาให้โชคเพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งห้า เก้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าสอง เก้าเจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าหก สี่หนึ่งหนึ่ง สองตัวห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าสอง หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์และสี่หนึ่งสำหรับแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธเนาะค่ะเพิ่นให้มาสามห้าเจ็ด สามตัวบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เด่นหนองบัวเพิ่นว่าของแท้ว่าสั้นพี่น้องจ้ะเด่นหนองบัวของแท้ว่าสั้นเด่นศูนย์ห้าสามศูนย์ ศูนย์สองสาม สามศูนย์กับสองสามของแท้แน่นอนเด่นหนองบัวว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเตยเสนาว่าสั้นเด่นสองกับเก้าชอบส่วนตัวสองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่เก้าและเก้าเจ็ดเด่นน้องอ่าแนวทางเด่นหนองบัวเต้ยเสนาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางรัชนกให้เปิดเนาะค่ะพี่น้องบนเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า